คุณผู้ชมคะนับถอยหลังการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะก็จะมาถึงวันที่เราจะได้เห็นบรรยากาศของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้เองมีหลากหลายสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นและล่าสุดนะคะกับข้อสรุปของกกต.ที่เตรียมจะถกเรื่องของปุ่มปมการถือหุ้น ไอทีวี ของคุณพิธาด้วยแต่ก่อนหน้านี้ค่ะถ้าไปดูท่าทีของคุณพิธาต้องยอมรับเหมือนกันว่าคุณพิธาเองก็แสดงความมั่นอกมั่นใจมาโดยตลอดโดยเวทีสุดท้ายที่ไปปราศัยขอบคุณเสียงจากประชาชนที่สมุทรปราการคุณพิธาก็ลั่นวาจาออกมาแล้วว่ามั่นอกมั่นใจว่ารอบหน้าจะกลับมาในฐานะของนายกรัฐมนตรีคงไม่ใช่ฐานะของสสอีกต่อไปนะคะ
วันที่ผมได้กลับมา แล้วกลับมาเป็นครั้งแรกของผมที่สมุทรปราการอีกครั้ง ในการขึ้นเวทีพบปะประชาชน อาจจะเป็นครม.สัญจรที่สมุทรปราการก็เป็นไปได้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคำพูดที่เกิดขึ้นก่อนจะมีมติล่าสุดของกกต.เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าเวลานี้กกต.มีมติส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของคุณพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ หก หรือไม่จากกรณีมีชื่อถือครองหุ้นสื่อไอทีวีรวมทั้งจะมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้ก่อนจนกว่าที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยนะคะมีรายงานค่ะว่าประธานกกต.ได้ลงนามคำร้องแล้วและให้เจ้าหน้าที่ได้นำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญขณะที่ก็มีรายงานว่าในส่วนของตุลาการแม้จะมีการนัดประชุมประจำสัปดาห์แต่ตามกระบวนการการพิจารณาคำร้องค่ะจะต้องมีการพิจารณาคำร้องก่อนว่าถูกต้องหรือไม่ดังนั้นคาดการว่าจะยังไม่เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้แน่นอนซึ่งก็มีรายงานด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าประเด็นนี้ล่ะค่ะเรื่องของปมถือหุ้นของคุณพิธาเป็นประเด็นหนึ่งเลยที่สวบางส่วนก็หยิบยกมาเป็นเหตุผลว่าจะไม่โหวตให้คุณพิธาและมีรายงานด้วยนะคะล่าสุดตอนนี้มีสว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะงดออกเสียงด้วยนะคะแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่งดออกเสียงนี้น่าจะไม่ส่งผลดีต่อคุณพิธาแน่ๆค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้การรวมเสียงนั้นยากขึ้นอย่างที่บอกไปว่าจะรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปขณะนี้นะคะก็มีกระแสข่าวหลายๆข่าวที่เกิดขึ้นในทางการเมืองรวมถึงกระแสข่าวการลาออกของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยแต่ก็มีการตีความกันไปหลากหลายนะคะแต่ที่ดูจะถูกจับตาก็คือกระแสการลาออกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็ประกาศลาออกจากสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติ ในช่วงเวลานั้นเองที่คุณประยุทธ์ได้โพสต์แล้วก็บอกเงื่อนไขของการลาออกเนี่ยนะคะว่าต้องการจะวางมือทางการเมืองในช่วงเวลาเดียวกันคุณพีรพันธ์เนี่ยนะคะก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เหมือนกันแล้วก็ได้บอกถึงเหตุผลที่ลุงตู่ลาออกนะคะว่าเป็นเหตุผลด้านสุขภาพค่ะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีการตีความเรื่องนี้กันเยอะนะคะอย่างเช่นเป็นการวางมือทางการเมืองนะคะเพราะว่าจะตัดเงื่อนไขมีลุงตู่ไม่มีเราหรือไม่จะได้ทำให้การรวมขั้วมันง่ายขึ้นหรือไม่นะคะและแน่นอนรวมถึงเสียงของสวด้วยเอ๊ะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไปถึงสวหรือไม่ดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์นะคะและมองว่าแหมจังหวะในช่วงเวลานี้ที่พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยจริงๆจะลาออกก่อนหน้านี้ก็ย่อมทำได้แต่ทำไมถึงมาลาออกในช่วงเวลานี้กำลังส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าในทางการเมืองลองฟังคำอธิบายนี้จากนักรัฐศาสตร์ดูค่ะ
ณวันนี้ผมเชื่อว่าการประกาศวางมือของพลเอกประยุทธ์นั้น เพราะพลเอกประยุทธ์มีนายกในดวงใจอยู่แล้ว นะและก็ได้เช็คเสียงเช็คความเป็นไปได้นะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับว่ามีโอกาสที่จะเดินไปสู่จุดนั้นนะครับจึงเห็นการวางมือของพลเอกประยุทธ์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จะวางมือจริงหรือไม่นะผมเรื่องคำว่าการวางมือของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยก็คงอยู่เพียงแค่เรื่องของการไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแต่ว่าในภาพของการเมืองที่ไม่เป็นทางการนะพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงมีบทบาทนะครับแล้วก็ยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองอยู่ไม่น้อยกว่าไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่ครับ
นั่นคือการตีความของนักรัฐศาสตร์นะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าหลังจากลาออกแล้วคุณประยุทธ์จะไปดำรงตำแหน่งอะไรต่อหรือไม่อย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปด้วยส่วนแนวทางในการปฏิบัติในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเวลานี้สรุปได้สามแนวทางค่ะคุณผู้ชมแนวทางที่หนึ่งคือให้โหวตหนึ่งรอบถ้าหากไม่ผ่านครั้งแรกก็จบเลยไม่ควรจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดิมมาให้ที่ประชุมโหวตเลือกอีกซึ่งแนวคิดนี้ค่ะก็มีสวที่สนับสนุนส่วนหนึ่งเพราะมองว่าข้อบังคับการประชุมกำหนดเอาไว้รวมถึงความคิดเห็นจากนายธนกร วังบุญคงชนะด้วยซึ่งเป็นรองหัวหน้าของพรรครวมไทยสร้างชาติเขาก็แสดงความคิดเห็นว่าน่าจะโหวตครั้งเดียวก็พอแล้วจะเห็นทิศทางทางการเมืองแล้วและครั้งที่สองก็ควรจะให้เป็นลำดับที่สองเสนอชื่อกันต่อไปไม่ควรเสนอชื่อเดิมนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูแนวทางที่สองก็คือการวางกรอบให้โหวตสามครั้งค่ะเพื่อให้เวลากับพรรคก้าวไกลได้ปรับตัวแสวงหาความร่วมมือแนวทางนี้เป็นความเห็นจากนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยก็มองเห็นว่าถ้าหากโหวตเกินสามครั้งอาจจะเป็นเรื่องยากและอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกสภาผู้เข้าร่วมประชุมจนส่งผลกระทบต่อองค์ประชุมได้ ส่วนแนวทางที่สามกันบ้างนะคะแนวทางที่สามนี้ไม่ได้กำหนดกรอบการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเอาไว้เนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดระยะเวลาเอาไว้จึงเสนอให้มีการโหวตไปได้เรื่อยๆไม่มีกำหนดค่ะซึ่งแนวทางนี้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลและเสียงสะท้อนจากกลุ่มแนวร่วมกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคและความเห็นของนายจตุรนต์ฉายแสงด้วยนะคะซึ่งเป็นกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยที่เห็นว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสามารถโหวตกี่ครั้งก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีกฎเกณฑ์กำหนดเอาไว้ว่าจะเสนอใครได้กี่ครั้ง นั่นคือสิ่งที่ต้องประเมินกันในสภากันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีการพูดคุยเรื่องประเด็นการโหวตกี่ครั้งเนี่ยในสภาด้วยหรือไม่แต่ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็จับตาไปที่บรรยากาศนอกสภาด้วยเหมือนกันมีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงว่าจะมีกลุ่มมวลชนที่หนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบมารวมตัวกันที่บริเวณรัฐสภาตอนนี้เนี่ยประมาณสิบสี่กลุ่มค่ะคุณผู้ชมเราได้เห็นบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมในการรับมือทั้งจากฝ่ายของตำรวจด้วยประธานสภาเองหรือแม้แต่ฝ่ายของกทมซึ่งเป็นบรรยากาศของการเตรียมรับมือกับมวลชนที่ดูเหมือนจะแตกต่างนะคะไปจากบรรยากาศช่วงที่ผ่านๆมาด้วยล่ะค่ะลองดูการเตรียมความพร้อมกันนิดนึงนะคะทางบชน.ได้มีการประสานขอกำลังตำรวจได้อารักขาควบคุมฝูงชนจากกองบัญชาการอื่นๆโดยใช้กำลังทั้งหมดดูแลพื้นที่รัฐสภาจำนวนสิบห้ากองร้อยมีการประเมินสถานการณ์จากฝ่ายข่าวด้วยว่าในวันที่สิบสามกรกฎาคมคือพรุ่งนี้จะมีคนมาให้กำลังใจในที่ประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยประมาณหลักร้อยไปจนถึงหลักพันคนถ้าวัดจากรั้วรัฐสภาห้าสิบเมตรนี่คือรัศมีที่เราตีเส้นแดงให้คุณผู้ชมเห็นคือจุดที่ห้ามเข้าไปชุมนุมนะคะถนนจะมีสองเส้นตัดผ่านด้านหน้ารัฐสภาก็คือถนนสามเสนด้านข้างที่คุณผู้ชมเห็นคือถนนทหารรอบๆสภาตรงนี้ห้ามชุมนุมตั้งแต่เวลาหกโมงของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะส่วนจุดที่ผู้ว่าชัชชาติเตรียมประกาศก็คือบริเวณศูนย์ราชการเกียรติกายตรงนี้พื้นที่ สี่ถึงห้า ไร่ข้างๆรัฐสภารองรับประชาชนได้ประมาณห้าร้อยคนในวันโหวตนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้โดยระบุว่าขอประกาศให้เป็นพื้นที่ชุมนุมสาธารณะเพื่อรองรับกรณีประชาชนที่ต้องการมาให้กำลังใจซึ่งจะไม่กระทบกับการทำงานของรัฐสภาด้วยนะคะถ้าเราลองประเมินท่าทีของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาและนายชัชชาติที่ประกาศชัดเรื่องของการเตรียมความพร้อมการรับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ด้านนอกสภาที่ออกมาให้กำลังใจอาจจะดูแตกต่างไปจากบรรยากาศทางการเมืองหลายๆรอบที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นภาพของการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันไว้รองรับมวลชนต่างๆแต่ยังไงก็ต้องจับตาดูท่าทีของฝ่ายความมั่นคงด้วยนะคะว่าจะมีมาตรการในการรับมือเรื่องนี้ไว้อย่างไรเพราะว่าแน่นอนนะคะพื้นที่นอกรัฐสภาก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของฝ่ายความมั่นคงฝ่ายตำรวจเช่นเดียวกันคราวนี้ถ้ามองกันในเรื่องของมุมมองภาคประชาชนกันบ้างนะคะอย่างคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดทีมข่าวของเราไปสอบถามพูดคุยเลยค่ะตั้งคำถามถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบนี้กับบรรยากาศมวลชนที่มันน่าจะเกิดขึ้นนอกสภาค่ะบก.ลายจุดก็มองว่าแหมครั้งนี้การโหวตมันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาครั้งที่ผ่านๆมาอาจจะพอเดาได้ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่รอบนี้เนี่ยมันเดาไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นจึงเป็นความคาดหวังของประชาชนที่จับจ้องอยู่ด้านนอกสภาด้วยลองฟังการประเมินมวลชนนะคะจากบก.ลายจุดดูค่ะ
เหตุการณ์ที่มีการแต่งตั้งนายกที่มีมีความสำคัญระดับนี้คือเหตุการณ์คุณอนันต์ปันยารชุนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองไอ้นั่นน่ะมีความพลิกโผปกติมันไม่มีพลิกโผนะครับเพราะเขาจัดตั้งรวมรวมรวมคะแนนได้ก็ประกาศออกแถลงการณ์ปุ๊บไอ้ไอ้วันที่ไปโหวตในสภามันเป็นแค่พิธีกรรมธรรมดามันไม่ได้มีความหมายอะไร เพราะมันดิวกันจบแล้วแต่ว่าไอ้นี่เขาดิวกันจบแล้วแต่ว่าเวลาเข้าไปในสภาก็ยังไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นประวัติการ ไม่มีไม่เคยมี ดังนั้นเนี่ยมันมันจึงทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยไป ต้องไปที่สภาวันโหวต
บก.ลายจุดเองก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะว่ารอบนี้จะได้คุณพิธาเป็นนายกหรือไม่ประเมินให้กับทีมข่าวฟังคือผลโหวตน่าจะออกมาคุณพิธาน่าจะได้ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่มั่นใจนะคะและถ้าเป็นแบบนี้ผลออกมาแบบนี้นี่คือความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นและน่าจะยิ่งสร้างความชอบธรรมด้วยในการที่จะให้มวลชนประเมินสถานการณ์หลังการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี่แหละค่ะว่าจะมีการเดินหน้านะเรื่องของการสร้างมวลชนบนท้องถนนได้อย่างไรด้วยมีแนวทางอะไรที่พอจะเป็นข้อเสนอในการแก้ปัญหาไม่นำไปสู่ความขัดแย้งลองฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่าฝ่ายใดมีความชอบธรรม ถ้าถ้าสวมีความชอบธรรมอ่ะม็อบมันก็จุดไม่ติดอาจจะมีม็อบแต่ก็จุดไม่ติดแต่ว่าถ้าสวไม่มีความชอบธรรมแล้วความชอบธรรมอยู่ที่ฝั่งของของประชาชนอ่ะม็อบมันจะใหญ่มากเลย เขาก็รอดู และเมื่อสวเนี่ยโหวตไม่รับพิธาหรือทำให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้นั่นแหละครับนั่นจะเป็นจุดที่เป็นการนับหนึ่งจริงๆเลยของการเคลื่อนไหวบนบนถนนมันก็จะเป็นเรื่องของการแสดงออกเรื่องประชาธิปไตยทางตรง worst case ผมยังไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าพัฒนาการพื้นฐานคือจะเกิดปฏิกิริยาของสังคมที่มีต่อสว คือหมายความว่า ปลายหอกระดาบทุกทุกเล่มนะอันนี้เป็นภาษาการเมืองนะมันก็จะพุ่งไปที่ที่สว ว่าทำไมสวเนี่ยถึงสามารถใช้สถานะของตัวเองเนี่ยในการขัดขวางฉันทามติของประชาชนได้เหมือนเป็นการเขาเรียกประลองกำลังกัน นะครับระหว่างสังคมกับสว และดูซิว่าสวเนี่ยเขามีปฏิกิริยายังไงหากเมื่อคนสองร้อยห้าสิบเนี่ยเผชิญหน้ากับ กับคนทั้งสังคมอ่ะ เราน่าจะได้เห็นท่าทีที่มาจากสว ที่ชัดเจนขึ้นหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเห็นถึงข้อเสนอ นะครับหรือเงื่อนไขที่สวจะจะรับเงื่อนไขได้ นะครับผมคิดว่านั่นอาจจะเกิดบทสนทนา ที่แตกต่างไปจากวันนี้ที่ยืนมักจะออกในลักษณะที่เรียกกระต่ายขาเดียวแล้ว
คราวนี้ประเมินกันต่อนะคะ ถ้าเป็นอย่างที่คุณสมบัติว่าก็คือการปะทะกันนะระหว่างกลุ่มของสวกับมวลชนเนี่ยลองมาดูท่าทีของสวในช่วงเวลานี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชม ท่าทีของสวทางฝั่งของพรรคก้าวไกลเองก็ออกมาสื่อสารหลายครั้ง อย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนคุณสิริกัญญาตันสกุลก็บอกว่าตอนนี้มีเสียงสวในมือเพียงพอที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าอีกด้านหนึ่งสายข่าวนักข่าวสภาก็เช็คมาก็พบว่าตอนนี้มีการประเมินกันค่ะว่ายังไม่มีการพูดถึงตัวเลขที่ชัดเจนแต่โดยคร่าวๆเช็คกันว่าเป็นการภายในนะคะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะงดออกเสียงมีสวเพียงแค่ ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นที่จะยืนยันโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนสวอีกไม่กี่เสียงเท่านั้นก็จะลงมติไม่สนับสนุนคุณพิธาด้วยค่ะทางฝั่งที่สนับสนุนก็ย้ำจุดยืนมาโดยตลอดว่าจะเลือกตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนส่วนสวบางส่วนที่รอดูท่าทีบางส่วนมองว่าเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาก็ยังไม่ชัดเจนอย่างสวดิเรกฤทธิ์ระบุเลยค่ะว่าการโหวตเลือกนายกถ้าหากเกิดความสุ่มเสี่ยงกระทำความผิดทางกฎหมายสามารถใช้มติรัฐสภาในการเลื่อนวาระออกไปได้ถ้าเป็นไปตามที่กกต.ก็คือน่าจะเร่งส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ถ้าหากวันดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่และไม่มีการเลื่อนวาระมติสวหลายคนก็อาจจะใช้วิธีงดออกเสียงเนี่ยแหละค่ะ
หน้าที่ก็คือต้องรีบส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมคิดว่าเป็นเรื่องของการให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา คือคุณพิธาจะถูกหรือผิดจะมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีลักษณะต้องห้ามหรือไม่เนี่ย ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ครับเพราะฉะนั้นการที่กกต.เอาเรื่องมากอดไว้หรือมาเก็บไว้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็ ก็ ต้องพิจารณานะแล้วก็ทำให้เร็วครับ